สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องท่องเที่ยวสไตล์ภัสร์นะคะ วันนี้นะคะภัสร์ก็กำลังไปออกทริปนะคะ มาที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ แล้วก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ก็ทริปนี้นะคะเป็นทริปหน้าร้อนค่ะ เดือนเมษายนนะคะ ครั้งนี้เนี่ยภัสร์ก็มาออกทริปทั้งหมดนะคะ สี่วันสามคืนค่ะนะคะ ก็หน้าร้อนจะไปไหนอะคะ เราก็ต้องมาลงทะเลใช่ไหมคะเพื่อนๆนะคะ ก็วันนี้นะคะภัสร์ก็จะมาค้างนะคะ คืนแรกที่ชะอำค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันนะคะ ว่าภัสร์จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็จะพักที่ไหนบ้างนะคะ ในทริปนี้นะคะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ เพื่อนๆทุกคนคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเที่ยวทะเลกันค่ะ
พัดก็ตัดสินใจนะคะ จองที่พักมาในช่วงปลายวันหยุดสงกรานต์นะคะ เพราะว่าไม่อยากไปแข่งกับใครนะคะ แล้วก็วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
เพื่อนๆคะ ตอนนี้เรามาถึงที่พักที่ Eco Cozy แล้วนะคะ ไปค่ะ เราไปห้องพักกันค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็มาถึงโรงแรมนะคะ ที่ชะอำนะคะ วันนี้นะคะ พัดเลือกพักที่โรงแรมนะคะ Eco Cozy Beachfront ชะอำเพชรบุรีค่ะ อยู่ไม่ไกลจากหัวหินนะคะ บรรยากาศโรงแรมดีมากเลยค่ะ อยู่ติดกับชายหาดชะอำเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ พัดจองมานะคะ ในห้องพักที่เป็นแบบ Pool Access ค่ะ เปิดระเบียงออกมานะคะ ก็จะเจอกับสระว่ายน้ำเลยนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาก็มีสระว่ายน้ำรวมนะคะ อยู่ด้านหน้าชายหาดให้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็มีห้องพักให้เลือกหลายแบบด้วยค่ะ
เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะ เราถึงห้องพักแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาชมห้องพักของเราค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูกระจกนะคะ กระจกสวยมากเลย นี่ เปิดได้กดก็มีไฟอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ห้องน้ำค่ะ และก็จะให้ดูตรงนี้ค่ะ นี่เลยห้องของเรานะคะ เป็น Pool Access ค่ะ นี่ออกไปค่ะ มีสระว่ายน้ำเลยค่ะทุกคน นี่เลย ว้าว
ได้เวลาแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นที่หน้าชายหาดกันนะคะ บรรยากาศโรงแรมที่นี่ดีมากเลยค่ะ วันที่เรามานะคะ รู้สึกว่าอากาศจะครึ้มนะคะ แล้วก็มีฝนปรอยๆด้วยนะคะ อากาศเขาเรียกว่าเย็นสบายนะคะ แต่ลมค่อนข้างที่จะแรงค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ น้ำกำลังลงนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศด้านหน้านะคะ อาคารฝั่งซ้ายก็จะเป็นห้องอาหารของโรงแรมค่ะ ด้านขวาก็จะเป็นสระรวมนะคะ เรา สามารถมาลงเล่นได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีที่นั่งเล่นด้านหน้าให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ชิดติดชายหาดเลยนะคะ น้ำลงไปไกลมากเลยค่ะทุกคน
วันนี้คลื่นลมแรงมากเลยค่ะ ให้ดูบรรยากาศค่ะ ลมแรงมากค่ะ ทุกคน
ค่ะ สำหรับโรงแรมที่นี่นะคะ พัดก็จองผ่านแอป Agoda มานะคะ ในราคาคืนละ สองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ถือว่าราคาไม่แพงเลยนะคะ ราคานี้คุ้มค่าค่ะ แล้วก็นะคะบรรยากาศดีมากค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ประทับใจมาก ถือว่าไม่ผิดหวังนะคะ ที่ตัดสินใจเลือกที่นี่ค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ สำหรับคนที่อาจจะมีเวลาไม่เยอะนะคะ วันหยุด หนึ่ง วัน สอง วัน สามารถเดินทางมาพักที่นี่ได้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียวค่ะเพื่อนๆ
ลมเย็นมากค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ คลื่นกำลังแรงเลยค่ะ เราน่าจะยังไม่ลงเล่นน้ำนะคะ มาเดินเล่นก่อนนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศพรุ่งนี้เช้าอีกทีนะคะ ว่าลงเล่นได้หรือเปล่านะคะ เพราะตอนนี้คลื่นแรงมากค่ะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ของหน้าโรงแรมนะคะทุกคน
ชายหาดหน้าโรงแรมนะคะ ถือว่า ไพรเวท มากๆค่ะเพื่อนๆ เป็นลักษณะชายหาดส่วนตัวนะคะ ผู้คนไม่พลุกพล่านค่ะ แล้วก็คนที่ลงมาเดินเล่นนะคะ ส่วนใหญ่ก็พักที่โรงแรมค่ะ
พี่บอยรู้สึกยังไงบ้างคะ ตอนนี้
ครับ โอ้ดีมากเลยครับลมแรงมากเลย
<laughs> บรรยากาศดีนะคะ ตอนนี้นะคะ ยามเย็นพระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ข้างหลังก็เนี่ยค่ะ ที่พักของเรานะคะ ตอนนี้คนก็ลงมาเดินเล่น แต่รู้สึกว่าจะไม่มีใครนะคะเล่นน้ำนะคะ ตอนนี้มีน้องม้าด้วยค่ะ อยู่นู่นค่ะ น้องม้า เอ๊ะ มีน้องม้าด้วยค่ะ
บรรยากาศยามเย็นดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาเดินเล่นนะคะชิลๆ เอาเท้านะคะแตะทรายนะคะนิ่มๆ พร้อมกับน้ำทะเลค่ะ แล้วก็ดูแสงนะคะพระอาทิตย์ที่ลับขอบฟ้าไปนะคะเป็นสีทองเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะก็คงจะขึ้นไปนะคะหาอาหารเย็นนะคะทาน คงจะสั่งของที่โรงแรมทานนี่แหละค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทานมื้อเย็นกันค่ะเพื่อนๆ
ล้างเท้านะคะ หลังจากไปเดินเล่นในชายหาดมาแล้วค่ะ อ่า ตรงนี้จะเป็นห้องอาหารนะคะ อยู่ด้านหน้าทะเลเลยค่ะ ติดทะเลเลยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ เดี๋ยวเราลองไปสั่งอะไรดูนะคะ ลองหาอะไรทานตอนเย็นสั่งที่นี่เลยค่ะ อันนี้บรรยากาศห้องอาหารนะคะ ด้านในค่ะ ก็จะมีเมนูให้นะคะ นะคะ มีทั้งเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็อาหาร มีทั้งอาหารไทยค่ะ แล้วก็อาหารเนี่ยค่ะ อาหาร เอ่อ พวกสเต็ก พิซซ่า อะไรอย่างเงี้ย สปาเกตตี้นะคะ ก็มีค่ะ อืม มีเมนูหลายอย่างเลยนะคะ สามารถสั่งทานได้ค่ะ ครัวปิดสองทุ่มนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศห้องอาหารนิดนึงนะคะ บรรยากาศดีค่ะ น่านั่งมากเลยค่ะทุกคนคุณบอยชิลไหมคะ ชิลนะคะ ชิลค่ะ ชิล อ่า บรรยากาศห้องอาหารดีมากค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวพัดก็จะสั่งอาหารที่นี่ทานค่ะ ตอนเย็นเลยค่ะ ไม่ต้องออกไปไหนเลยค่ะเอาเป็นข้าวให้พี่ก่อนเนาะ ข้าวเปล่าค่ะ
แล้วต่อเป็นจานอ่ะ
ค่ะ ข้าวเปล่าเป็นจาน พี่บอยเอาเป็นข้าวเปล่าด้วยไหมมาค่ะทุกคนคะ มาทานข้าวเย็นกันค่ะ หมึกกระตอยค่ะ
นะคะ
อืม อืม อร่อยค่ะร้อน อืม
จะแบบไม่เค็มมาก
มาเล่นน้ำกันค่ะทุกคน หลังจากเราทานข้าวเย็นแล้วนะคะ เราก็มาเล่นน้ำค่ะ ได้เวลาเล่นน้ำค่ะ ยามค่ำคืนบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เพื่อนๆ มาค่ะ มาเล่นน้ำด้วยกันค่ะทุกคน เล่นน้ำตอนกลางคืนนะคะ บรรยากาศฟินมากค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะสระนี้เราคลองค่ะ จริงๆมันมีเอ่อสระตรงหน้าห้องเราด้วยนะคะ เพราะว่าเรา พักแบบห้องเขาเรียกว่าเอ่อ access pool นะคะ ก็คือออกมาก็เจอสระเลยนะคะ แต่ว่าเราอยากจะมาเล่นตรงนี้ค่ะ ที่เป็นสระรวมด้านหน้าหาดนะคะ ของโรงแรมอะค่ะ สระค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ใหญ่นะคะ แล้วก็ติดทะเลเลย ก็บรรยากาศดีค่ะ สรุปนะคะ เราก็มาลงเล่นน้ำฟินๆนะคะ ในตอนกลางคืนกันค่ะ นี่ เดี๋ยวยังไงตอนเช้านะคะ เราก็จะลงเล่น น่าจะลงเล่นที่สระตรงหน้าห้องอะค่ะ อีกทีหนึ่ง นะคะ นั้นเดี๋ยวเราสองคนนะคะ ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะคะ ค่ะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เช้านะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็มาถึงโรงแรมเย็นแล้วนะคะ ก็พักผ่อนชิลๆนะคะทำกิจกรรมในโรงแรมค่ะ และเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะเดินทางไปประจวบต่อค่ะ เพื่อนๆมาติดตามชมดูนะคะ ว่าพัดจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนบ้างค่ะ วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ